วันนี้จัดเมนูย่างปลาช่อนครับผม หมักด้วยกระเทียม แล้วก็พริกไทยใส่เกลือเล็กน้อยครับผมเนาะ เดี๋ยวเราก็จะกินกับแจ่วนะ ปลาช่อนหนึ่งตัวครับผม แล่เอาแต่เนื้อนะ พวกก้างอะไรเราก็ไม่เอาครับผม แต่ก็มีก้างอยู่ในเนื้ออยู่ครับผมนะ ปลามันตายพี่น้อง มันเข้ารอบ ก็เลยมาเฮ็ดจั่งซี้ครับผม อากาศหนาวๆ พี่น้อง ปิ้งปลา ปลาช่อนตัวกิโลครับผม โล 4 นะ ปาดเอาแต่เนื้อ หมักกระเทียมพริกไทย ใส่เกลือหน่อยนึง ย่างไฟไปเรื่อยๆ ครับผม ตอนนี้เราก็ได้กลับด้านลงมาแล้วพี่น้อง หอมๆ ครับผม มันๆ ปลานะ มันในตัวปลาออกครับผม ย่างสูงๆ นิดจักหน่อย ใจเย็นๆ โอ้ ปลาช่อน น่ากินบ่ครับผม พุ้นนะ อี มันปลาเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มสุกได้ที่แล้วพี่น้อง เหลืออีกพลิกจักรอบหนึ่งครับผมเนาะ แซ่บๆ ครับผม ปลาขาวๆ เลยครับผมเนาะ ย่างพริกไทย เอ้ย ย่าง หมักพริกไทย กระเทียม มันเยิ้มๆ ครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปลาช่อนของเรานะครับผมเนาะ ย่างใจเย็นๆ พี่น้องไปเรื่อยๆ เนาะ คันหิวก็ต้องเร่งไฟนิดจักหน่อย <laughs> อันนี้บ่าวเบลก็หิวครับผม อดทนเอาเนาะ อยากจะกินของแซ่บของอร่อยนะครับ ก็ต้องใจเย็นๆ นะ เหลืองครับผม น่ารับประทานมาก โอ้ ปลาช่อนก็มันครับผม อันนี้เราสุก เราจะบ่ให้มันแห้มหลายพี่น้องเนาะ ให้มันยังมีน้ำจักหน่อย กินไปมันยังชุ่มครับผมเนาะ เต็มปากเต็มคำ อร่อยครับผม บ่ได้จัดจานพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันครับผม เมนูปลาช่อน เอา มดมาตกใส่แล้วบัดนี้ โอ้ย